แนะนำบทอัลมุนาฟิกูน บทอัลมุนาฟิกูนเป็นบทมาดานียะห์มี11โองการ แกนหลักของบทนี้ก็คือการกล่าวโดยละเอียดถึงการกลับกลอก สับปรับของพวกมุนาฟิกูน จนกระทั่งบทนี้ถูกขนานนามว่าบทอัลมุนาฟิกูน หมายถึงการเปิดโปงการกระทำของบุคคลประเภทนี้ ในตอนต้นของบทได้กล่าวถึงมัญญาตของพวกมุนาฟิกูน ลักษณะอันน่าเกลียดชังของพวกเขา และที่เด่นชัดคือการกล่าวเท็จและพฤติกรรมภายนอกผิดกับภายใน เพราะพวกเขาจะพูดออกมาไม่ตรงกับที่พวกเขานึกคิดหรือมีความเชื่อถือ นอกจากนั้นพวกเขายังขบคิดวางแผนร้ายต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดามุสลิม บทนี้ได้เปิดโปงพวกเขาถึงการทำบัตรสี และการก่ออาชญากรรมของพวกเขาด้วยการแสดงออกถึงการเป็นอิสลาม ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็พยายามขัดขวาง มิให้ผู้คนเข้าสู่อิสลาม ด้วยเหตุนี้ภัยและอันตรายจากพวกเขา จึงนับได้ว่ายิ่งใหญ่ นอกจากนี้บทนี้ยังได้กล่าวถึงคำพูดอันน่าเกลียดของพวกเขา ที่เกี่ยวกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการเชื่อมั่นของพวกเขาที่ว่าการเผยแพร่ของท่านรอซูล จะล้มเหลว และว่าพวกเขากลับมาจากสงคราม บานีมุสตอลิก พวกเขาจะขับไล่ท่านรอซูลและบรรดาผู้ศรัทธาให้ออกจากนครมะดีนะห์ บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวเตือนบรรดาผู้ศรัทธา มิให้สนใจกับความเพลิดเพลินการละเล่นและสิ่งเย้ายวนของโลกนี้ จากการจงรักภักดีและการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ดังเช่นสภาพของพวกมุนาฟิกูน และว่าในการกระทำเช่นนั้นเป็นการขาดทุนโดยสิ้นเชิง และใช้ให้บริจาคในทางของอัลลอฮ์ โดยหวังความโปรดปรานจากพระองค์ก่อนที่โอกาสจะล่วงเลยไป ในสงครามมุสตอลิก อับดุลลอฮ์อิบนุซะลูล หัวหน้าของพวกมุนาฟิกูน ได้กล่าวคำพูดอันชั่วช้าอันเนื่องมาจากว่า มีชายสองคนจากชาวอันซอร และมุฮาญิรีน ได้แย่งชิงกันตักน้ำ แล้วก็ได้วิวาทกัน ชาวมุฮาญิรีนได้เตะชาวอันซอร เมื่ออิบนุซะลูล ได้เห็นเขาก็ร้องตะโกนไล่ชาวมุฮาญิรีน แล้วกล่าวว่า วัลลอฮิ สภาพของพวกเรากับพวกมุฮาญิรีนเหมือนกับที่มีคำพังเพยกล่าวไว้ว่าเลี้ยงหมาให้อ้วน แล้วมันก็กัดเจ้า หรือตรงกับภาษิตไทยว่าทำคุณบูชาโทษ วัลลอฮิ หากพวกเรากลับไปยังนครมะดีนะห์แล้ว เราจะให้ผู้มีเกียรติกว่าขับไล่ผู้ที่ต่ำต้อยกว่าออกจากนครมะดีนะห์ ผู้ที่มีเกียรติกว่าหมายถึงตัวของเขา และผู้ที่ต่ำต้อยกว่าหมายถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาสาวกของท่าน แต่ผู้กลับกลอกมุนาฟิก ผู้นี้หาได้คิดว่าเกียรติยศนั้นเป็นของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และเป็นของบรรดาผู้ศรัทธา หมายถึงว่า ชัยชนะความดีเด่นและความสูงส่งนั้นไม่ใช่เป็นของมุนาฟิกีน พวกมุชริกีนและพวกกุฟฟาร์ดอก แต่พวกเขาหารู้ไม่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเขามีจิตใจบอด ครั้นเมื่อผู้ที่ไปร่วมสงครามครั้งนี้เดินทางกลับถึงนครบาดีนะห์ อับดุลลอฮ์อิบนีอับดุลลอฮ์อิบนีสลูลผู้เป็นบุตรของหัวหน้ามุนาฟิกได้ไปยืนอยู่ปากทางเข้าเมือง และได้ชูดาบของเขาขึ้น เมื่อบิดาของเขาเดินทางผ่านมาเขาได้พูดกับบิดาของเขาว่าวัลลอฮิ ท่านจะผ่านทางนี้ไปไม่ได้จนกว่าท่านจะกล่าวว่า มุฮัมมัดเป็นผู้มีเกียรติยิ่ง และฉันนั้นเป็นผู้ต่ำต้อยกว่า ผู้เป็นบุตร ยังไม่ปล่อยให้บิดาของเขาผ่านไปจนกระทั่งบิดาได้กล่าวคำนั้น อับดุลลอฮ์ผู้เป็นบุตรนั้นเป็นมุมินผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง และเป็นคนดีเด่นของชาวอันซอร หลังจากนั้น อับดุลลอฮ์ผู้เป็นบุตร ได้ไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและกล่าวกับท่านว่าโอ้ท่านรอซูล ผมได้ทราบมาว่าท่านประสงค์จะฆ่าบิดาของกระผมหากท่านประสงค์เช่นนั้น ขอให้ใช้ผมเถิด ผมจะนำศีรษะของเขามาให้ท่าน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเขาว่า แต่ว่าเราควรปฏิบัติกับเขา และทำดีแก่เขาตราบที่เขายังคงอยู่กับเรา
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
เมื่อพวกกลับกลอกมุนาฟิกีนมาหาเจ้า พวกเขากล่าวว่าเราขอปฏิญาณว่า แท้จริงท่านเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่งว่าแท้จริงท่านนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์อย่างแน่นอน และอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานว่าแท้จริงพวกมุนาฟิกีนนั้นเป็นผู้กล่าวเท็จ
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
พวกเขาได้ถือเอาการสาบานของพวกเขาเป็นโล่เพื่อขัดขวางทางของอัลลอฮ์แท้จริงพวกเขานั้นสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไปช่างชั่วช้าจริงๆ
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
นั่นเป็นเพราะพวกเขาศรัทธาแล้วก็ปฏิเสธศรัทธาดังนั้นจึงถูกผนึกบนหัวใจของพวกเขาแล้วพวกเขาจึงไม่เข้าใจ
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
และเมื่อเจ้าได้เห็นพวกเขาแล้วร่างกายของพวกเขาจะเป็นที่พอใจแก่เจ้า และหากพวกเขาพูดเจ้าก็จะฟังคำพูดของพวกเขาเสมือนว่าพวกเขาเป็นท่อนไม้ที่ถูกยันไว้ พวกเขาคิดว่าทุกๆเสียงร้องนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเขา พวกเขาคือศัตรูดังนั้นจงระวังพวกเขาขออัลลอฮ์ทรงให้ความอัปยศแก่พวกเขาทำไมเล่าพวกเขาจึงหันเหออกไปในทางอื่น
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
และเมื่อมีเสียงกล่าวแก่พวกเขาว่าจงมาเถิดศาสนทูตของอัลลอฮ์ จะขออภัยโทษให้แก่พวกเจ้าพวกเขาก็หันศีรษะของพวกเขาไปอีกทางหนึ่ง และเจ้าเห็นพวกเขาผินหลังออกไป โดยที่พวกเขาเป็นผู้หยิ่งยโส
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
มีผลเท่ากันแก่พวกเขาที่เจ้าจะขออภัยโทษให้แก่พวกเขา หรือไม่ขออภัยโทษให้แก่พวกเขาก็ตาม อัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษให้แก่พวกเขา แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงให้ทางนำแก่กลุ่มชนผู้ฝ่าฝืน
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
พวกเขาคือผู้ที่กล่าวว่าอย่าบริจาคให้กับผู้ที่อยู่กับศาสนาทูตของอัลลอฮ์ เพื่อพวกเขาจะได้แยกย้ายออกไป แต่ขุมคลังแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นของอัลลอฮ์แต่ทว่าพวกมุนาฟิกีนไม่เข้าใจ
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
พวกเขากล่าวว่าถ้าเรากลับไปยังนครมะดีนะห์ พวกที่มีเกียรติกว่าจะขับไล่พวกที่ต่ำต้อยออกจากนครมะดีนะห์ ส่วนอำนาจนั้นเป็นของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และบรรดาผู้ศรัทธาแต่ทว่าพวกมุนาฟิกีนนั้นหารู้ไม่
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าให้ทรัพย์สินของพวกเจ้าและลูกหลานของพวกเจ้าหันเหพวกเจ้าออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และผู้ใดกระทำเช่นนั้นชนเหล่านั้นคือผู้ที่ขาดทุน
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
และจงบริจาคบางส่วนจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า ก่อนที่ความตายจะประสบแก่ผู้ใดในหมู่พวกเจ้า แล้วเขาก็จะกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน หากพระองค์ทรงผ่อนผันให้แก่ฉันอีกชั่วเวลาเพียงเล็กน้อย เพื่อที่ฉันจะได้บริจาค และฉันก็จะอยู่ในหมู่คนดีทั้งหลาย
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
แต่อัลเลาะห์จะไม่ทรงผ่อนผันให้แก่ชีวิตใดเมื่อกำหนดของมันได้มาถึงแล้ว แล้วอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ